ครับและท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราพามานะครับที่ ภูพนมรอกนะครับอยู่ที่วัดพนมรอกอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นสถานที่แลนด์มาร์คนะครับแห่งใหม่ของอำเภอท่าตะโกนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากพระเดชพระคุณนะครับพระอาจารย์ป้อมเนาะกราบนมัสการครับ
ท่านเลขาครับครับผม
เดี๋ยวผมให้พระอาจารย์ป้อมนะครับได้ อธิบายนะครับเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้คร่าวๆนะครับกราบนมัสการครับ
สถานที่แห่งนี้ก็คือภูพนมรอกก็คือที่ อนุสรณ์สถานของหลวงพ่อคล้ายซึ่งเป็นบุรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาส ที่วัดพนมรอกซึ่งเราก็มาทำ อนุสรณ์สถานเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่าน บนภูพนมรอกณตอนนี้ก็กำลังจะ ทำปรับภูมิทัศน์เพื่อจะเอาไว้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยครับด้านบนนี้ เร็วๆนี้น่าจะเสร็จฉลองวันที่ 16 เมษายนปีหน้า
ครับแล้วก็บนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรสำคัญที่แบบเวลาคนขึ้นมาปุ๊บต้องมา1
ซึ่ง
2 3อะไรประมาณนี้
จุดสำคัญที่หนึ่งก็คือ หลวงพ่อคล้ายจันทโชโตองค์ใหญ่
หลวงพ่อคล้าย
ของเรา
โอ้
แล้วก็ พระธาตุอินแขวนจำลอง หลวงพ่อทันใจแล้วก็รอยพระพุทธบาทของ ท่านเจ้าคุณ หลวงพ่อพัดของเรา
โอ้ที่นี่มีรอยพุทธบาทด้วย
ซึ่งเป็น รอยพระพุทธบาทที่เราทำจากหิน
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นที่หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดท่านใช่ครับ
บุญญกาโมเนาะที่เป็นอดีตเกจิเนาะเมืองนครสวรรค์ของเรา
ชื่อดังเขาทำถวายไว้
เนาะอ๋อทำเอาไว้ให้ที่นี่เลย
จริงๆท่านตั้งใจที่จะทำบนนี้เพื่อจะเป็นพุทธบูชาให้กับหลวงพ่อพัดด้วย
อ๋อโอ้โหนะครับก็เดี๋ยวท่านใดนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับแล้วก็มาเที่ยวนะครับวัดพนมรอกนะฮะก็มีพระธาตุอินแขวน
พระธาตุอินแขวนของเราครับ
นะฮะพระธาตุอินแขวนแล้ว
ซึ่งบรรจุพระบรมพระสารีริกธาตุของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
โอ้สุดยอด
แล้วก็มี พระ ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในเยอะ
อ๋อก็คือเป็นกรุแล้วกันเนาะ
ครับ เป็นกรุ
กุเนาะอ๋ออีกหนึ่งกรุที่บรรจุเอาไว้
อีกหนึ่งกรุที่เราทำไว้อาจจะ 100 ปีอาจจะ
อ่า
มีมูลค่า
ครับแล้วก็ทราบว่าบนภูนี้มีทางเดินขึ้นพิชิตยอดภูด้วย
ภูพิชิต ยอดภู286 ขั้น
โอ้โห286ขั้น
ใครอยากได้บุญต้องเดินขึ้นมา
ท่านใดสายออกกำลังกายสาย adventure นะครับมาร่วมกันนะครับมาเดินขึ้นภูพนมรอกนะครับ 186 ท่าน พิชิตภูพนมรอกอำเภอท่าตะโกนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มาสักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับ หลวงพ่อคล้ายนะฮะแล้วก็ขอพรพระสารีริกธาตุพระธาตุอินแขวนนะแล้วก็ยังมีพระธาตุพระบาทรอยพระพุทธบาท
มีพระรอยพระพุทธบาท
นะจำลองนะครับของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ
ใช่
ก็เป็นสถานที่เที่ยว และก็เป็นสถานที่พระพุทธศาสนาแห่งใหม่นะครับของอำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ นครสวรรค์ไปพิจิตรได้ใช่ไหมทางนี้แล้วก็ไปพิษณุโลก
ไปได้พิจิตรไปพิษณุโลกทางผ่าน
นะลพบุรีนะทางนี้เป็นทางผ่านเลยนะครับ ก็มีโอกาสแวะมาแล้วก็มากราบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อชื่น
หลวงพ่อชื่น
อีกองค์หนึ่งนะครับที่เป็นบูรพคณาจารย์ของวัดพนมรอกนะครับ
อีกหนึ่งองค์ ใช่
ก็มากราบสักการะขอพรได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนะครับ ภายบริเวณภูพนมรอกกัน
ใช่
ครับแล้วก็ฝากนะครับไว้ เข้าเทศกาลหน้าหนาวนะครับฤดูหนาวนี้นะครับ ท่านใดที่จะมากางเต็นท์นะครับ รับอากาศเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยกับช่วงกลางคืนจะหนาวมากเลยนะครับ บนภู เมื่อเช้านี้ก็อยู่ที่ 10 กว่าองศานะครับท่านใดที่อยากจะมากางเต็นท์นะฮะก็แนะนำอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็สถานที่ ศาสนาด้วยนะครับ ก็ที่ บ้านพนมรอกนะครับ บรรยากาศดีวิวดีนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีทริปหน้าหนาวเรียนเชิญนะครับ ที่วัดพนมรอกนะครับ หรือภูพนมรอกแห่งนี้ได้เลยครับ